อันนี้ก็ทาสีประตูบ้านเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ ทาสีประตูเองนะคะ นี่ทาสีประตูเอง ก็มีแปรงแล้วก็มีลูกกลิ้งเนาะ อะไรทาเองได้ก็ทาเนาะประหยัดเงิน <laughs> เราเป็นคนประหยัดเลยนะ ก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไร ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรน้อยด้วยนะ <laughs> ก็ทาเอง <laughs> อันนี้เราทาเองแล้วทาไปแล้ว ก็มาทาตรงขอบประตู ถ่ายไปก็ทาไปทำอะไรไปก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปโพสไปด้วย เก็บไปดู เนี่ยเวลาเราจุ่มสีอะ เราก็จุ่มแบบเบาแผลวจุ่มแบบว่า นิดๆเนาะอย่าจุ่มหมดลูกกลิ้งแล้วก็เอามาแตะที่แปรงเนาะมันจะได้ไม่หยด เนี่ยเอาสีมาแตะที่แปรง แล้วก็ทา ปกติเราจะใส่แมสด้วยนะ แบบกลิ่นอะไรเงี้ยมัน เรากันกลิ่นไว้ไงแต่ว่าตอนนี้เราอันนี้ไงเราถ่ายคลิปเราก็ไอ้นี่ก่อน เราก็ถอดแมสไปก่อนเนี่ย ทาก็เพลินดีนะเวลาแบบ มีเรื่องให้คิดก็ทาก็ทำให้แบบลืมเรื่องที่ไอ้นี่ไปเนาะ เรื่องบางเรื่องที่ทำให้คิดอะไรเงี้ย ก็ลืมไปเวลาทาก็จะมีสมาธิ มีสติอยู่กับการทาสีนี่เนาะ มันก็เพลินดี ทาไปนี่ก็ฝึกสติฝึกสมาธิไปด้วยได้นะ เนี่ยพอเราก็กดลูกกลิ้งนะเพราะบางทีสีมันยังอยู่ในลูกกลิ้งอยู่เงี้ยก็กดลงไป แล้วก็เอาแปรงที่เราไอ้นี่ลูกกลิ้ง มาแต้มแต้มเมื่อกี้นะ ก็ทาไปอีกทีนึง ไม่เปลืองสีสีไม่หยดเลย แปรงนี่ก็ไว้ทาตามซอกที่สีที่ลูกกลิ้งเข้าไปไม่ถึง ส่วนใหญ่ฝาผนังนี่เราทาเองนะเนี่ย ฝาผนังไอ้ตรงนี้เราก็ทาเอง อยากให้ดู ตรงนี้เราทาเอง ประตูทาเอง ก็ทาครั้งแรกมันก็ประตูมันทายากไงทาครั้งแรกมันก็สีมันก็ยังไอ้นี่อยู่นะ มันก็ยังไม่เรียบหรอกแต่พอเราก็ต้องซ้ำหลายๆทีถ้าสีมันไม่เรียบเนาะแล้วก็ ไอ้ตรงนี้เราก็ทาเอง ตรง แต่ฝ้าเพดานเราทาไม่ได้เราให้พี่เราทาเนาะ ก็ประหยัดอะทาเองไม่ได้จ้างช่างนะ อันนี้ตรงนี้ทาเอง <laughs> แล้วก็อันนี้ก็ทาเองประตูบานนี้ก็ทาเองบอกเป็นประตูเก่านะนี่ประตูห้องตากผ้าเนาะ ห้องตากผ้าเก็บผ้าในนี้อันนี้ก็ทางเข้าห้องน้ำก็ทาเองอันนี้ก็เป็นห้องน้ำเราเนาะ ห้องน้ำปิดไฟไว้ <laughs> ประหยัดไฟ ไอ้ตรงนี้ก็ทาเอง พวกนี้ทา ถ้าทาไอ้ตรงนี้ทาเองได้ทาเองได้อยู่ เจ้าของบ้านทาเองได้อยู่แต่ว่า ถ้าบางอย่างก็ต้องจ้างช่างเนาะอย่างทำฝ้าเพดานนี่ก็ต้องจ้างช่าง อันนี้พื้น <laughs> ยังเลอะอยู่เลยเพิ่งจัดมาแงะสภาพบ้านเป็นแบบนี้ สภาพบ้าน <laughs> ยังไม่ได้จัดอะไรเลยเป็นอย่างนี้นะ อันนี้นี่ ห้องเก็บของก็ทาไปได้ ส่วนหนึ่งละ นี่ แต่ยังไม่ได้ทาสีฝ้าเลยนะห้องเก็บของ ปิดไฟก่อน ทำประตูแล้วนี่ ประตูห้องเก็บของอันนี้ประตูหลังบ้านเราก็ชอบนะ เพราะว่ามันโอดี เนี่ยประตูหลังบ้านหน้าต่าง อันนี้ประตูหลังบ้านเรา มันเราชอบทรงเราแต่ว่าไม่ได้มีลูกบิดเนาะเพราะว่าเราเคยใช้ลูกบิดแล้วมันไอ้นี่ไง มันค้างอ่ะ ค้างแล้วเราต้อง ไอ้เนี่ย มันก็ต้องงัดประตูอะไรเลยอ่ะมันค้างเราก็เลยใช้แบบเป็นแบบนี้ มันเราก็ตอนหลังจากนั้นเราก็หมั่นหยอดนะ ถ้าเป็นหน้าฝนหน้าอะไรมันจะแบบมันจะค้างลูกบิดมันจะเป็นสนิมเป็นอะไรเงี้ยเนาะบางทีมันก็ค้าง ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรเงี้ยเราเคยไปติดอยู่ที่ห้องน้ำบ้านพี่เราเนาะ หลายที่ห้องน้ำบ้านเราเคยติดนะลูกบิดไปตรงไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรกอลูกบิดมันค้างไง มันไม่ยอมแบบไอ้นี่ไปมามันไม่ยอมเลื่อนเลยนะมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยตรงตุ่มเขาเรียกตรงตุ่มลูกบิดตรงไหนอะ ตรงเนี้ย เขาเรียกเป็นเหมือนไหนตรงเนี้ย แบบเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตุ่มแบบเป็นอย่างเงี้ย ให้ดูตุ่มแบบเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันค้าง เนี่ยมันไม่กดมันก็เลยอย่างเงี้ย เนี่ย มันค้างเลยนะมันกดอย่างนี้ไม่ลงไงมันก็เลยเปิดไม่ได้ พอมันเปิดไม่ได้ก็ ก็ออกไม่ได้เลย <laughs> เราก็ใช้วิธีงัดเลยอะงัดประตูงัดอะไรเลยประตูแบบบางทีประตูก็ไอ้นี่ไปเลยนะ เราก็เลยเนี่ยหลังบ้านก็เลยทำเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ได้ใส่ลูกบิด มันก็ไม่มีไอ้เดือยที่ลูกบิดเนี่ยแล้วก็ทำกรล็อกแบบนี้นี่ประตูหลังบ้านเราก็ชอบนะลายมันน่ารักดีนะลายมันสวยดีแล้วก็อันนี้เป็นหน้าต่างหลังบ้านเราเนาะตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยบ้านเก่าแล้วอะเกือบ50 ปีแล้วเนาะตามมาเกือบเท่าอายุเราอะก็เนี่ยตรงนี้เป็นหน้าต่างนะแต่ปิดไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างแบบนี้แหละแต่ว่ายาวมาถึงตรงนี้เลยปิดไว้ตรงนี้เพราะว่า มันมีแดดมีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแล้วก็มุ้งลวดมันก็ไอ้นี่แล้วไง ก็ปิดไว้แล้วจะเหลือไว้แค่ตรงนี้เหลือไว้ช่องแค่ตรงนี้อันนี้ก็ทาสีเอง นี่เราทาสีเองนะ <laughs> หลังบ้านเนี่ยตอนแรกมันเหมือนเลอะคราบน้ำอะไรพวกนี้มันก็เป็นสีมาลอกๆแล้วเนาะเราก็มาทาเมื่อวานกลางคืนก็ทานั่งทาอยู่อะไรเงี้ย นี่ก็ทาไอ้ตรงนี้เราทาเอง <laughs> ฝาผนังตรงนี้ทาส่วนใหญ่ฝาผนังเราก็ทานะทาเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มานั่งทาอยู่เมื่อวาน แต่ตรงนี้ว่าเดี๋ยวจะเอาผ้าม่านมาติดเพราะว่ามันดูไม่ค่อยไอ้นี่ไม่ค่อยนั่นนะเอาผ้าม่านมาปิดตรงนี้ให้มันเป็นตรงเนี้ย ตรงนี้กลางวันมันก็จะเป็นแสงเนาะแสงแดดอะไรเข้ามาแหละห้องหลังมันก็มีแสงอยู่นะเราทำเป็นลูกแก้วไง ลูกแก้วให้แสงเข้าได้หลังบ้านนะ อันนี้คือประตูหลังบ้านนะ ส่วนนั้นก็จะเป็นประตูหน้าบ้าน เนี่ยประตูหน้าบ้าน หน้าบ้านเรา แถวบ้านเราเขาก็ รีโนเวทบ้านใหม่หลายหลังก็ทำโอเลยเนาะอะไรเงี้ย เขาก็ทำเป็นแบบบ้านใหม่โอไปดูแล้วโอ้ สภาพบ้านที่ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวว่าถูพื้นเนี่ยกำลังนั่งถูพื้นอะไรอยู่เนี่ย พื้น ก็ไอ้นี่ไปด้วยนะ ถ่ายคลิปไปด้วยอะไรเงี้ย